ที่ข้าม ไปเล่นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นชั้นที่ 6 ถึง 7ก็
สวัสดีครับ BigM Channel ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ ที่สระบุรี
ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยว และสัตว์เลี้ยงทุกชนิด เข้ามาในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย หากท่านซื้อหรือนำอาหารมาเอง โดยภาชนะที่ใส่เป็นกล่องโฟมหรือบรรจุภัณฑ์พลาสติก ชนิดใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ท่านสามารถไปติดต่อเปลี่ยนถ่ายภาชนะ
ซื้ออะไรกินนะ
ได้ที่ร้านค้าชุมชน นักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะลงเล่นน้ำต้องมีความสามารถพื้นฐานในการลอยตัวหรือการว่ายน้ำ
นี่
และควร
เราได้บัตรเข้านะครับ
ในการเตรียมตัว
นี่คนละ20 บาท
หรือเพื่อพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ว่ายน้ำไม่เป็นควรหาสถานที่พื้นที่สัตว์ลงเล่นน้ำ น้ำตกชั้นที่หนึ่ง
พอมาถึงเราก็เห็นน้ำตกเลยนะคะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะอันนี้ แผนผัง ของชั้นที่1ถึงชั้นที่7
ต้องเดินขึ้นไป
จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูนะคะ เพราะว่าระดับน้ำมีทั้งลึกและตื้นนะคะ ควรสวมใส่เสื้อชูชีพไว้ป้องกันตัวเองนะคะ เป็นช่วงนักเรียนปิดเทอมนะคะ ก็จะเห็นว่าเด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะ ด้วยอากาศร้อนมากๆเช่นกันนะคะ คนเลยยิ่งเยอะเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราจะไปสะพานข้ามฟากกันค่ะ เห็นว่าบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ เหมาะแก่การพาครอบครัวมาปูเสื่อนั่งเล่นค่ะ
ใช่ครับ
สะพานนะคะ ที่ข้ามน้ำตก ไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เป็นมุมมองจากสะพานเมื่อกี้นะคะ สะพานข้ามฟาก จะมีพื้นที่รับประทานอาหารนะคะ ร่มรื่น จุดบริการเช่าห่วงยางค่ะ นี่มีรถพยาบาลเตรียมด้วย เช่าห่วงยางนะคะ 50 บาทค่ะ สำหรับคนไทย แต่ค่าเช่าเสื่อนะคะ 20 บาทค่ะ บอกว่าบริเวณโดยรอบสะอาดมากค่ะ ถ้าใครที่มานะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ข้างในก็จะมีร้านค้าบริการอยู่ค่ะ เป็นขนมเป็นน้ำ นี่ค่ะ ถ้ามีป้ายแบบนี้ควรระวังนะคะ ถ้าเข้าไปใกล้เจ้าหน้าที่ก็จะเป่านกหวีดทันทีค่ะ น้ำใสมากค่ะ เห็นปลาว่ายน้ำเลย นี่บรรยากาศดีมาก จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะว่าตรงไหนห้ามเล่นน้ำเพราะว่า จะลึกมากเกินไปนะคะ จะอันตรายเนี่ยค่ะ จะมีเชือกขึง ให้ดูนะคะว่าให้เล่นตรงไหนบ้าง นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ อันนี้เป็นชั้นที่2ถึง7ก็จะเดินยาวไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ นี่นะคะ น้ำตกสวยมากค่ะ ธรรมชาติ อันนี้เป็นชั้นที่3ค่ะ เดินยาวไปอีกน้ำตกชั้นที่4 นี่ชั้นที่3นะคะ สวยมาก นี่นะคะ บริเวณนี้เขาห้ามลงเล่นน้ำนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยประกาศ เรียกนะคะ แต่ก็จะมีอุปกรณ์ชูชีพไว้ เผื่อเหตุฉุกเฉินนะคะ เนี่ยน้ำใสมาก บริเวณนี้นะคะ น้ำตกชั้นที่ 4นี่ลงเล่นน้ำได้นะคะ 2 4น้ำตกชั้นที่ 4สวยมากค่ะ ได้ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะ นี่นะคะ จะมีร้านค้าบริการเยอะมาก